โหไล่อีก เมื่อกี้พี่ๆเราน่ารักมากกันทุกคนเดี๋ยวเขามา <laughs> ทำเสียงแบบนี้ น่ารักเปล่า แหม งั้นคุยกันสักเล็กน้อยช่วงนี้มีผลงานอะไรกันบ้างคะเริ่มจากใครก่อนดีคุณเชียร์กันก็ได้ค่ะ
อ๋อค่ะก็ช่วงนี้ก็จะมีเอ่อเจนนี่ก็เพิ่งมาจากเจ็ดสีคอนเสิร์ตค่ะ
ค่ะ
เลยมาเต็มขนาดนี้นะคะก็เอ่อละครก็จะมีปางเสน่หาค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็เอ่อมีพิธีกรก็คันปากเจ็ดสีคอนเสิร์ตเนี่ยค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้เดินทางมาเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยต้องบอกว่าคือผ่านมาก็จะเห็นหลายๆอย่างค่ะเห็นแบบว่าอาจจะมีน้ำท่วมบ้างหรืออะไรบ้างแต่ก็พยายามรีบมาที่สุดค่ะก็ต้องขอบคุณด้วยที่มาวันนี้มาเจอกัน
ค่ะ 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 ค่ะนะคะแล้วคุณ BAIFERN ล่ะคะช่วงนี้ผลงาน
ก็ช่วงนี้นะคะ หกตุลาคมนี้มี Love Summer ค่ะทุกโรงภาพยนตร์เลยแล้วก็มีละครเรื่องอสูรน้อยในตะเกียงแก้วค่ะ
นี่โอ้โหชื่อน่ารักมากนะคะแล้วเดินทางมาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ต้องบอกว่า
หลับ
ก็ก็หลับมาตื่นมาแต่ว่าพอได้เห็นแบบบรรยากาศมีน้ำท่วมบ้างก็ต้องบอกว่าดีใจที่ว่าพวกเราได้มีส่วนแบบว่าช่วยอยากหยิบยื่นความสุขเล็กๆน้อยๆให้ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ดีใจเนาะอย่างน้อยๆมามอบความสุขให้กับคนนครสวรรค์นะคะในระหว่างนี้กำลังเมาท์มอยสิ่งที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดคือผู้ชายคนนี้นะ
ใจค่ะ
เพราะฉะนั้นเรา
ทำไมครับ
เพราะฉะนั้นเราจะไม่คุยกับคุณเวียเราจะให้คุณเวียกลับเลย โอ้โห
โอ้
ล้อเล่นนะคะคุณเวียช่วงนี้ผลงานค่ะ
ผลงานเหรอครับก็ยังโสดฮะ
อ่ะมาส่ง เอส เอ็ม เอส สมัครกันเข้ามา
ครับ
ด้านล่างนี้เลยค่ะ
ตอนนี้นะครับก็มีผลงานนะฮะมีละครอยู่สองเรื่องนะครับเรื่องอะไรเชียร์
คุณเดชค่ะ
ครับคุณเดชก็จะเล่นกับมีเวียวีรภาพมีจักรจันทร์และก็น้องกรีน
ค่ะ
เอ เอฟ
ใช่แล้วค่ะ
นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง นางฟ้ากับมาเฟียนะฮะเล่นกับแพนเค้กครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ
ทำไมครับ
ทำไมคุณพูดแล้วคุณต้องน้ำตาคลอคลอคะ อ๋อค่ะพี่สวัสดีค่ะ
ครับ
ปล่อยปล่อยเขาแซวกันเองเราไม่กล้า
ไม่ได้เป็นดีใจที่แฟนๆมาหาพี่เวียเยอะค่ะ
ครับผม
นี่ใช่ไหมคะให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยเอาล่ะพูดคุยกันเล็กน้อยพอแล้วแต่ว่าหลายๆคนตอนนี้อยากจะขึ้นมาอยู่บนเวทีเพื่อร่วมสนุกกับแขกรับเชิญของเราใช่ไหม
ครับ
เครียดตรงนี้แหละจะเลือกใครขึ้นมานะคะเดี๋ยวเรามาร่วมสนุกกันดีกว่าทั้งสามท่านมีของรางวัลจะมอบให้แล้วก็การเล่นเกมของเราพูดง่ายๆเลยว่าถึงเนื้อถึงตัวแน่นอนตอนนี้รับสมัครดีกว่านะคะใครอยากขึ้นมายกมือหน่อยแต่อย่าเพิ่งวิ่งนะโอเคงั้นก็ขอเลือกอย่างนี้ละกันกติกาแรกขอห้าคนที่วันนี้ใส่สีเขียว BigC มาอ่ายกมือค่ะยกมือยกมือ ใครใครอยากร่วมสนุกแล้วใส่สีเขียว BigC มายกมือเลย
คือเขียวเหมือนบนเวทีนี้เลยใช่ไหมคะเหมือนชุดพิธีกรเลยใช
เขียวแบบนี้เลยอ่ายกมือค่ะ ยกมือ
คนนี้ได้ไหมคะ
อยากขึ้นไหมอยากขึ้นไหมเขาไม่อยากขึ้นไง เอาขึ้นด้วย มาหนึ่
พี่เวียพี่เวียบอกขึ้น
งมีอีกไหมคะ สีเขียว เขียวแบบนี้อ่ะด้านหลังมาเลยลูก วิ่งมาเลยค่ะ ขอทะลุมาหน่อยคุณกรณ์รับเข้ามาหน่อยเร็ว คุณผ้ากันเปื้อนสนใจไหมคะ ไม่สน มีอีกไหม มาเร็วเร็วเร็วอ่ะเชิญค่ะ มาแล้ว อ่า เดินมาเลย มาเชิญค่ะ ครบยังครบยัง หนึ่งสองสามสี่ อีกหนึ่งคน อีกหนึ่งคน มามามาผู้ชายบ้างเชิญ